อยู่กับแก๊งพี่โตอีกแล้วนะครับ วันนี้คือ Toyota Revo ทะเบียนสวยเลยนะ 499 วันนี้ผมเอา Revo 2.4 Entry นะครับ ปี 21 นะครับ เป็น 4 ประตู Prerunner เกียร์ออโต้นะครับ ติดฟิล์มมาแล้วเบอร์ 60 นะ เกียร์อัตโนมัตินะครับ ภายในสวยปิ๊ง ภายในสวยปิ๊งนะครับ เลขไมล์เพียง140,000เลขไมล์เพียง140,000พี่ได้รถกระบะ 4 ประตูออโต้นะครับพี่นะ มีกล้องบันทึกหน้าหลังให้เรียบร้อยนะครับ คันนี้ผมบอกเลยว่าคุ้มๆนะค่าตัวเพียง 559,000 บาท 559,000 บาทเท่านั้นนะครับ กับ Hilux Revo ตัวนี้ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆ FC ทุกท่านเลยนะครับ อยู่กับผมเนทออโต้นะครับ วันนี้จัดรถสวยเข้ามาใหม่ให้อีกหนึ่งคันนะครับ คันนี้รถเพิ่งกลับมานะครับ ส่งไปเก็บงานกันชนหน้ามานิดหน่อยนะรถเพิ่งมาถึงนะครับ ยังไม่ได้ล้างเลยด้วยนะครับ ยังไม่ได้ปรับสภาพใดๆทั้งสิ้นนะครับ คันนี้คือ Toyota Revo นะครับ 2.4 ตัว Entry นะครับ ปี 2021 นะ เป็นปี 2021 นะครับ ได้ 4 ประตู Prerunner ตัวสูงเกียร์ออโต้นะครับ หน้าหล่อๆครับ เลขไมล์130,000นะครับ ทะเบียน 499 ทะเบียน 499 นะครับ คันนี้ผมบอกเลยว่ารถสวยมาก รถสวยมากนะครับ 2.4 ตัว Entry นะครับ นะ เป็นตัวเริ่มต้นเกียร์ออโต้ภายในเบาะผ้าได้ 4 ประตู Prerunner ตัวสูงนะครับ 4 ประตู Prerunner ตัวสูงนะครับ รถสวยๆนะ ที่ดูไฟหน้านะครับ ตัวนี้เป็นโปรเจคเตอร์แล้วนะครับ อันนี้ขนาด Entry นะ ไฟเป็นโปรเจคเตอร์นะครับ มาพร้อม Daytime Running Light ให้แล้วนะครับ กระจังหน้านะครับ เป็นสีดำ gloss high black นะครับ สลับกับเส้นโครเมียมนะครับ ใหญ่ๆเลยนะ ผมบอกเลยว่าเงาเงาปิ๊งปิ๊งนะครับ ชุดกันชนด้านหน้าแนบสนิท ชุดกันชนด้านหน้าแนบสนิทนะครับ รถสวยๆแบบนี้นะ พี่ๆสนใจนะครับ ติดต่อสอบถามได้เลยนะครับ 096 นะครับ 535 5153 นะครับ ดูดิล้อแม็กเป็นสีเทานะครับ ดิสเบรกคู่หน้าด้านหลังเป็นดำนะกระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้า มีไฟเลี้ยวตรงปลายกระจกให้โลโก้ Hilux อยู่ครบนะครับ ตัวนี้เป็น Prerunner นะครับ แน่นอนมีบันไดด้านข้างมาให้ มีบันไดด้านข้างมาให้นะครับ รถสวยเดิมบางขนาดนี้พี่ รถสวยเดิมบางขนาดนี้ดูดิ4ประตู Prerunner สวยๆนะใครหาอยู่นะครับ รีบติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับ ตามเบอร์นะครับ 096 นะครับ 535 5153 นั่นเองนะครับ โลโก้เราลอกออกเหมือนเดิมเหมือนตามที่ผมเคยแจ้งนะครับ เพราะว่าพอรถเอาไปขัดสีอ่ะมันจะติดนะครับ เราก็เอาออกนะครับ ฝาท้ายเดิมๆนะครับ ตัวรถเนี่ยยังไม่ได้ล้างของจริง ยังไม่ได้ล้างจริง ๆ เลยนะครับ ยังไม่ได้ล้างจริง ๆ เลยต้องแบบว่ารีบมารีวิวให้ดูนะรีบมารีวิวให้ดูนะครับคันนี้นะครับ ราคาค่าตัวเพียง 559,000 บาท 559 พี่ Revo Prerunner ตัวสูงนะครับ ไฟท้ายเป็น LED นะครับ มือเปิดนะครับ เป็นโครเมียมพร้อมไฟเบรกดวงที่ 3 นะครับแล้วดูโครงสร้างด้านท้ายครับ เดิมๆสวยๆเลย เดิมๆสวยๆเลยนะครับรถยังไม่ได้ล้างนะพี่นะขออภัยนะ รีบมารีวิวให้ดูก่อน นะรีบมารีวิวให้ดูก่อนนะครับโครงสร้างด้านท้ายเดิมแบบนี้เลยครับ เดิมแบบนี้เลยนะครับได้4ประตู Prerunner ตัวสูงสวยๆนะครับ 559,000 บาทพี่ นะถูกมากๆนะครับถูกมากๆนะครับ นะ เดี๋ยวคัดทรงคัดซีอะไรต่างๆช่วงลงช่วงล่างตัวนี้เลยเราพ่นกันสนิมให้หมดนะครับไม่ต้องห่วงเลย นะครับเอาง่ายๆคือคันนี้ได้ Revo ปี21ไมล์แสนสามแสนสามแสนสี่ประมาณนี้นะครับแล้วก็ได้ตัวสูงสีขาวปี21นะครับราคา559นะครับฟรีดาวแน่นอนอยู่แล้ว นะครับฟรีดาวแน่นอนอยู่แล้วภายในนะครับได้เป็นเบาะผ้า นะครับสีดำสวยๆเนียนๆนะครับมีบาร์จับมาให้เรียบร้อย2ฝั่ง นะหลังคาเป็นสีเบจ นะครับตัวเบาะนั่งเนี่ยเป็นสีดำ นะครับสวยปิ๊งเลย นะครับเดี๋ยวเราแบบล้างขัดทรงขัดสีให้อีกรอบหนึ่งก็ใหม่กริปแล้วคันนี้นะครับใครสนใจนะครับรีบติดต่อได้เลยนะครับ096นะครับ535 5153พี่ดูสิสภาพ ไม่รู้จะพูดยังไงภายในสวยมากนะ 2.4 Entry 2.4 Entry นะครับสวยปิ๊งนะครับหัวน็อตแก้มข้างนะครับไม่มีขยับ หัวน็อตแก้มข้างไม่มีขยับนะตัวนี้ นะครับ นะคอนโซลนะครับแข็งแรงเป็นสีดำตัดสีเทาหน้าจอตัวนี้เป็น touch screen เชื่อมต่อบลูทูธได้ USB ได้นะครับแล้วก็ตัวระบบแอร์เนี่ยเป็นอัตโนเป็นแอร์ manual ขออภัยครับเป็นอนาล็อก เป็นแอร์ manual แต่เกียร์เนี่ยได้เป็นเกียร์ออโต้ เกียร์ได้เป็นเกียร์ออโต้นะครับมีโหมดการขับขี่ก็คือ Eco และ Power Mode นะครับตัวเกียร์ออโต้ตัวนี้นะครับสามารถปรับเป็นเกียร์สปอร์ตได้เลื่อนไปที่ตำแหน่ง S นะครับแล้วก็ change เกียร์ได้เลยนะครับขึ้นลงทำได้สบาย นะครับนะ Toyota Revo ครับพี่ 2.4 Entry นะครับเป็นตัว Prerunner ตัวสูง 4 ประตูสวยๆ นะครับ นะผมบอกเลยว่าสวยหยดย้อยมากๆนะและราคาอย่างเบาเลย 559,000 บาท 559,000 บาทเท่านั้นนะครับกับรถกระบะ 4 ประตูตัวสูง กระบะ 4 ประตูตัวสูงนะเลขไมล์143,000 143,712 กิโลครับพี่ พวงมาลัยหนัง 3 ก้าน นะครับ multifunction เรียบร้อย นะครับเบาะสวยๆกิ๊บๆนะครับเบาะสวยๆกิ๊บๆนะอันนี้คือเขาเรียกว่ารีวิวรถเข้าใหม่นะ รถไม่ได้สะอาดเลยนะผมถ่ายเนี่ยแต่ว่าผมอยากให้เห็นก่อนว่ารถผมซื้อมาแบบนี้นะครับแล้วดูเนี่ยแก้มข้าง นะครับอันนี้อะไรติดไม่รู้นะเดี๋ยวเขาทำสปาทำอะไรเสร็จผมมารีวิวซ้ำให้อีกรอบหนึ่ง นะครับก็วันนี้เอาไปอัปเดตก่อนนะครับว่าเรามีนะ Revo 2.4 E Plus นะครับปี 21ไม่ใช่ E Plus 2.4 E 2.4 NT 2.4 NT นะครับปี 2021 หล่อๆแบบนี้นะพี่นะไมล์ 140,000นะครับ นะเดี๋ยวเปิดฝากระโปรงให้ดู นะครับโอ้โหหนัก หนักมาก นะครับ เปิดฝากระโปรงมานะครับคราบไคลยังอยู่นะครับโลโก้โตโยต้าอยู่ครบหัวน็อตฝากระโปรงไม่มีขยับ นะครับรถยังไม่ได้ clean นะครับอันนี้คือรถสภาพเข้าใหม่เลย นะครับ แขนซ้ายแขนขวานะครับแก้มเกิมนี่เดิมหมด เดิมหมด นะครับ ราคาค่าตัวแค่ 559,000 บาท 559,000 บาทเท่านั้นนะ รถดูดีพวก paint mark ต่างๆ ตามจุดข้อเนี่ยอยู่ครบ นะครับ ตัวรถไม่มีพลิกคว่ำจมน้ำชนหนักแน่นอนคันนี้นะครับ เดี๋ยวรถ clean ให้ทำสปาให้นะครับ รถใหม่แน่นอนนะครับ ใครสนใจอยากจับอยากจองก็โทรได้เลยนะครับ 096 นะครับ 535 5153 นะครับ กับผมเนทออโต้นะครับนะ 2.4 Entry นะครับ ปี 2021 คันนี้นะครับ รอสวยๆ รอคุณอยู่นะครับ